เอาเฮ้ยแล้วมึงจะใช้ skill ทำไมเนี่ย
มึงทำไมไอโมเนียคิดว่าเก่งนักเหรอวะไอ้กระจอกเอ้ย
เอาแล้วโอ้โห บอสมันจะตายอยู่แล้วเนี่ยแล้วใช้ skill นั้นมันจะตายให้ไหมล่ะ เอาบอสฮิวแล้วอ่ะ
มาสั่งฉันคิดว่าเก่งกว่าฉันนึกไงวะไอ้กาก
มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยกูขอดูหน้ามึงหน่อยดิ
ชื่อโมเนียชื่อก็โง่หน้าก็โง่อีกเวรเอ้ย
เลวิลล่าชื่อโคตรปัญญาอ่อนเลย
อะไร
โอ้ แล้วทำยังไงวะเนี่ยอุตส่าห์ซื้อของมาพร้อมจะตีบอสไอ้ตัวนี้ให้มันล้มเนี่ยแต่มึงทำพลาดเนี่ย
กระจอกเองอะทุย วายวายวายแพ้แล้ววาย
ไอเลวิลล่า เฮ้ยเอาหมดเวลาละเอา จะแพ้ละ แพ้ละเนี่ยแพ้ละ เรียบร้อย แม่งเอ้ย โอ้ยไอเลวิลล่าแม่งกากจริงว่ะ แม่งออกสูตรกากนอกดีกว่าวะ เฮ้ย แม่งเอ้ยมีแต่คนกากๆอะช่วงนี้ เฮ้ย สุญญากาศพอแล้วจะ เจ็บอกอะ อะไรวะเนี่ย เจ็บมาก ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย ปกป้องความทรงจำเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับ อ๋อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของโลตัสนะครับ เอ้ย
สวัสดีครับคุณโมเนีย ผมเป็นผู้ช่วยสำหรับคุณนะครับ
หยุดนะ
อะไรล่ะครับ ยังไม่ชินอีกเหรอครับ
แล้ว แกเป็นใครนะ ผู้ช่วยหมายความว่าไง
คุณไม่จำเป็นต้องรู้หรอกครับว่าผมเป็นใคร
เอาเป็นว่า
เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยทบทวน skill ใหม่ตอนที่คุณได้ร่างใหม่ก็แล้วกันนะครับ
เดี๋ยวขอทบทวน skill ตอนที่คุณ ได้ร่างใหม่ก็แล้วกันนะครับ ร่างใหม่ อะไรอะ
เข้าใจว่าคุณมีคำถามมากมายอยู่ในหัว แต่ตอนนี้กำลังจะสร้างตัวตนใหม่ของคุณอยู่นะครับ เข้าใจแค่นี้นะครับ
ตัวตน ใหม่เหรอ นี่ผู้ช่วยนี่แกกำลังจะบอกว่าฉันกำลังอยู่ในตัวตนใหม่ที่อยู่ในโลกของแฟนตาซีเหมือนในการ์ตูนอะไรพวกนั้นน่ะนะ บ้าไปแล้ว
เข้าใจนะครับว่ามันบ้าแต่ว่าตอนนี้คุณได้ตายไปแล้วและกำลังอยู่ในร่างใหม่ผมกำลังจะส่งคุณไปเดี๋ยวนี้เนี่ยแหละครับ อ๋อแล้วถ้าถามว่า
อ่ะ
ทำไมผมถึงมาดูแลคุณเพราะมีคนส่งผมมาอีกทีนะครับ
เออ ส่งมาเหรอ
เข้าใจด้วยนะครับ
เออเข้าใจก็ได้วะ
ส่วน skill ก็ไปเรียนกันหน้างานก็แล้วกันครับงั้นจะส่งคุณไปยังโลกของโลตัสใน 3
เอา เอา เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิฉันยังไม่พร้อมเลยเอ้ยเอ้ย
2 1 เรียบร้อยแล้ว
อะไรอะ แล้วทำไม ถึงตัวเล็กแค่นี้แล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้โอ้ย บ้าเอ้ยแสบตาชิบเป๋งเลยอยู่ดีก็ส่งมาปุบปับอะไรขนาดนั้นเนี่ย แล้วนี่ฉันเป็นตัวบ้าอะไรเนี่ย ตัวเล็กแค่นี้ โอ้ งงไปหมดแล้ว
แห
ไม่เคยชินเลย
ม
ฮะ
นี่คุณโมเนีย
อะไร
แหมบอกว่าไม่คล่องแต่เดินคล่องเชียวนะครับ
เอา ไอ้นี่พูดได้ในหัวก็ไม่บอกแล้วฉันจะรู้ไหมเล่าอยู่ดีก็ส่งฉันมาเนี่ยมันไวมากเลยนะรู้ไหม โอ้ย
อ๋องั้นเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับ
เฮ้ยโดนไหน
ตอนนี้คุณโมเนียนั้นกำลังเป็นหนอนครับผม
ฮะ
ใช่ครับ หนอนนะครับ
เป็นหนอนแล้วฉันจะทำบ้าอะไรได้บ้างเนี่ย
ครับหนอนมีพิษครับ
ฮะตัวก็แค่นี้อ่ะ
ไม่ใช่ว่าคุณได้รับ skill ไปแล้วเหรอครับลองนึกดีๆสิครับเหมือนว่าสัญชาตญาณของคุณจะบอกได้นะ
ตอนแรกนายจะทบทวนให้ฉันไม่ใช่หรือไงอ่ะตอนนี้ก็ ที่มันสัญชาตญาณบอกอ๋อ พ่นพิษ
คุณโมเนียครับ
ล็อก ได้แล้วก็ พ่นพิษ
ท่านครับ
แล้วก็
คือ มันมี
ล็อก ฮะ
มันนั่นแหละครับคือจะบอกว่ามันมี
อะไรอ่ะ
monster อยู่ข้างหลัง ตอนแรกมันก็มีอยู่ตรงนี้หรอกครับ แต่ว่าเหมือนมันจะแอบย่องเบามาหาคุณโมเนียนะครับ ก็ตอนนี้มันยังโจมตีไม่ถึงคิดว่านะครับ มันเป็นวัชพืชที่กลายพันธุ์ เหมือนว่า มันจะหิวมากๆเลยนะครับ ระวังด้วยนะท่านโมเนีย เอา ทำไมถึง ท่านโมเนียครับระวังนะครับมันจะโจมตี
อะไรเนี่ยเฮ้ย ดีนะ
ดีนะครับ
เฉียดนิดเดียว
ใช่มันเฉียด
บ้า
เกือบไปแล้วนะแต่ว่าถึงจะโดนกัดเต็มๆคุณโมเนียก็ไม่เป็นอะไรนะครับเพราะว่าคุณโมเนียมีการต้านทานพิษนะครับ เจ้าตัวนี้มันมีพิษนิดหน่อยแต่คงไม่ถึงสาหัสมาก งั้น ใช้สัญชาตญาณของตัวเองในการจัดการกับเจ้าหมอนี่เลยดีไหมครับ
รู้แล้วนะสัญชาตญาณ MMO มันบอกยังไงเล่า ไอ้โง่เอ้ย
คงไม่ต้องสอนอะไรแล้วหรอกมั้ง
เอ้ย เกือบไปแล้วไง ไอ้เวนนี่รอบกัดเก่งเหมือนกันนะ
คุณยังมี skill อีกนะครับ
เจอนี่หน่อยเป็นไง แหมเด้งเป็นลูกขนุนเลยนะ ก็ว่าอยู่ แกไม่มีรากนี่เอง
ลองใช้ ulti ดูไหมครับ
ไม่ตายหรอวะ งั้นก็
ใช้เลยนะครับ
อันติ หน่อยเป็นไงเล่า
โอ้โห ตบมือให้เลยนะครับเนี่ยที่ฆ่า monster ตัวแรกได้
ฉันเก่งไงเล่า
อ๋อ คุณโมเนียครับ สามารถกิน
ฮะ
พืชได้เลยนะครับ
กิน
แม้กระทั่ง ซากพืชของ monster นะ
ได้เลยเหรอ
ใช่ครับแต่ว่าคุณต้องแลกกับการที่คุณกินเนื้อไม่ได้นะครับ
กินไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะ
ตอนนี้คุณกินซาก monster นั้นไปเหมือนร่างจะวิวัฒนาการนะครับ
เออ
ถึงจะไวกว่าที่คิดแต่ก็เตรียมวิวัฒนาการให้กลายเป็นร่างคล้ายมนุษย์เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ฮะ ฮะ เดี๋ยวฉันอะ อะอะ
หลังจากนี้คุณเนี่ยก็ต้องฝึกฝนด้วยตัวเองแล้วนะครับ
อะ เออเออ
เพราะผมก็จะพูดอะไรมากไม่ได้
เออ ฉันยังไม่ทันพูดอะไรแกก็จัดการให้ฉันนู่นนี่นั่นไปหมดเลยเนี่ย เฮ้ย แล้วต่อจากนี้จะเอายังไงต่อดีวะเนี่ย ต้องเดินไปไหน ไม่ค่อยเข้าใจอะไรมากเลยอะ โลกนี้มันอะไรกัน